วันนี้เรามาเต้นเต่ละด,ด,ดีเราถ่ายสารคาดีทุกวันเราว่าเอาอุลตร้าแมนขึ้นไปต่อคูเราว่าเอาวันนี้ขึ้นไปต่อคู่อ่าก็คือวันนี้เราจะมาทําสารคดีว่าอาร์ตี้เอาอะไรขึ้นบ้านนอนบ้างใช่ไหมครับอุลตร้าแมนอันเดอร์เตอร์น,นี้อ่าฮะแล้วมีรถที่เอาไปเล่นด้วยใช่แล้วก็มีตุ๊กตาตอลล่เนี้ที่ตีต้องเกาะทุกวันใช่ไหมใช่แล้วพ่ออ้อมอยู่ที่ไหนตอนนี้พ่ออ้อมอ่ะ อ๋อโอเคครับก็มีเท่านี้เนาะของที่อตตี้จะเตรียมไวไม้ทุกวันเนาะแล้วปกติเอาลงมาเก็บเองไหมไม่ครับอืมโอเคแม่เก็บใช่ไหมใช่ <laughs> ก็เยอะดีโอเคเราพร้อมจะขึ้นบ้านยังนะ บุกห้องตีกันตอนนี oh. ้จะจะจ้าห้องเปิดประตูแบบห้องมันเป่าันาเปิกคนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้อะไรอะไม่เห็น่ะเฮยมองไม่เห็นอะไรเลยโอ้โห

ขอให้นูเป็นเด็กดีใช่ไหมใช่ใช่ยบนใจไหมยินใจกี่ขวดแล้วครับกี่ขวดแล้วกีขวดแล้วเย้จะดับไหมเนี่ยจะติดโควิดไหมอ่ะโอ้โหเย้